กุศลราชเดช ศึกสงครามก็เหมือนกับเกมกีฬา แพ้ชนะย่อมเป็นของคู่กัน แต่สิ่งสำคัญที่สุด สงคราม คือเครื่องหมายความตายและหายนะ ก่อนจะสิ้นลม มีสิ่งใดจะเจรจา ก็สั่งเสียงมาเถิด
ข้ารู้ดี ว่าการตกเป็นผู้แพ้ ก็คงมีแค่ความตายเท่านั้นที่คู่ควร แต่ศึกครั้งนี้ ข้าไม่ได้เป็นคนก่อ ขอให้ความตายของข้าจงเป็นครั้งสุดท้าย ที่ผู้คนรุ่นใหม่จะใช้ความรุนแรง นำความคิดของตัวเอง เพราะเวรย่อมระงับเวรได้ ด้วยการที่ไม่ จองเวร
นี่คือคำสั่งสุดท้ายขององค์กษัตริย์กุศลราชเวรย่อมระงับเวรได้ด้วยการที่ไม่จองเวรครับ
เมื่อบรรยากาศ ตรึงเครียด ผู้คนก็เบียด แออัด พระจอมพล กุศลนราช ก็มีแต่ศอกปนเศร้า พระเลี้ยวซ้าย และขวา
พระองค์ท่าน
อย่าได้คิดจับดาบสู้ เวรย่อมระงับเวรได้ด้วยการที่ไม่จองเวรจำไว้ บังเอิญก็มา พบพา ยอดทหาร องครักษ์ จงฟังคำที่กล่าว เวรย่อม ระงับ เวรได้ ด้วยการที่ไม่ จองเวร มันเป็นกำหนด กฎเกณฑ์ เสมือนดังเป็น กรรมเก่า ต้องฝากลูก เอาไว้ด้วย ให้เจ้า จงช่วยดูแล ต้องขาดพ่อ ขาดแม่ ชีวิตมีแต่ ปวดร้าว ห่วงคนที่รัก อยู่ข้างหลัง จงเชื่อ คำสั่ง ของเรา
หนูกลัวผีปู่
ผีอะไรยังไม่มีใครตายหรอก มึงตายเป็นคนเดียว อยู่ใกล้ๆกูไว้